สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
วันนี้พบกับพวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้วนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทีมงานแล้วก็พี่ไปนะครับวันนี้ได้มาเยี่ยมเยียน ไอ้บังฟาร์มนะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันดีวันนี้เรามีคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับของ
ใช่ครับพี่
กลุ่มหงส์หยกแปดริ้วก็เป็นคอนเทนต์ที่ พวกเราและก็ประธานจากได้คิดกันขึ้นมาเพื่อที่จะมอบให้กับเพื่อนๆผู้เพาะเลี้ยงนกหงส์หยกไทย คอนเทนต์ที่ว่าก็คือ ไลฟ์สาระ by เชฟบังนะครับไลฟ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับไม่ใช่ภาษาไทยถ้าเป็นภาษาไทยนี่อาจจะแย่หน่อยเพราะว่าจะเป็น
ใช่ครับ
เรื่องไร้สาระแต่อันนี้เป็นไร้สาระแต่ว่ามีประโยชน์สำหรับคนรักนกหงส์หยก
ใช่ ใช่ครับผม
วันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่ เชฟบังนะครับจะมาทำอาหารสำหรับนกหงส์หยกซึ่งอาหารสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรที่เหมาะสำหรับ นกลงรังหรือว่าลูกนกมันจะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโต ก็เปรียบเสมือนกับอาหารไข่สำเร็จรูปแต่ถ้าเป็นอาหารไข่สำเร็จรูปเนี่ยคือ
ใช่ครับผม
เอ่อราคาจะแพง
ใช่ครับ
บางทีช่วงนี้มันอยู่ในช่วงของการ save นะครับไม่ว่าจะ save ตัวเอง save ในเรื่องค่าครองชีพค่าใช้จ่ายการเลี้ยงนกเราก็ต้อง save ในเรื่องของอาหารด้วยวันนี้เราก็มีวัตถุดิบที่หาง่ายๆมีติดบ้านกันทุกครัวเรือนนะครับ อย่างแรกก็คือเป็นขนมปังจริงๆแล้วนะขนมขนมปังเนี่ยอันนี้หาไม่ทันนะครับอันนี้ก็เป็นเกล็ดขนมปังก็หาซื้อได้ตาม ท้องตลาดทั่วไป แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่ผมทำเนี่ยก็คือผมไม่ได้ใช้เกล็ดขนมปังผมจะใช้เป็นขนมปัง เอ่อขนมปังปอนหรือว่าขนมปังหัวกะโหลก หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือขนมปังที่ที่อยู่ตามห้างเขาเขา
ใช่ครับขนมปังอ่าพวกฝรั่งเศสอะไรพวกเนี้ยครับ
อ่าใช่ขนมปังฝรั่งเศสนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนพี่ไปกินประจำนะครับ
อ่า ใช่ครับ กัดเข้าไปทีฟันหักเลยครับ
<laughs> ก็คือมันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าเป็นพวกขนมปังฝรั่งเศสที่เป็นขนมปังแข็งๆเนี่ยมันจะมีวิธีการทำแต่วันเนี้ย เราหาซื้อขนมปังไม่ได้นะครับเพราะว่ามันฉุกละหุกด้วยแต่เผอิญผมมีเกล็ดขนมปังติดอยู่ที่บ้านก็เดี๋ยววันนี้จะใช้เกล็ดขนมปังทำแทนขั้นตอนง่ายๆนะครับ หลายๆคนเนี่ยที่ผมเห็นทำเนี่ยส่วนมากเขาจะเอาเกล็ดขนมปังไปผสมกับพวกวิตามิน
ใช่ครับ
แล้วก็พวก ผักต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก ตะไคร้ แครอท
ใช่ครับ
พวกบรอกโคลีอะไรอย่างเงี้ยก็ทำเป็น soft food แต่วันเนี้ยอาหารที่ผมทำเนี่ยมันไม่ใช่ soft food แต่จะเป็นอาหารไข่ที่ เราทำขึ้นมาเองนะครับก็จะมีหนึ่งเกล็ดขนมปังหรือว่าขนมปังขนมปังปอนหรือว่าขนมปังหัวกะโหลก แล้วก็มีไข่ไก่สดนะครับก็ปริมาณก็แล้วแต่นะครับถ้าเรานกเยอะ ก็ใช้เยอะถ้าเรานกน้อยก็ใช้น้อยนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างก็คือเป็น อันนี้น่าน่าจะเป็นอะไรครับพี่ไป
ผงผงกะหรี่ครับ
อ่าอันนี้เป็นผงกะหรี่ก็คือเป็นเป็นผงเครื่องแกงนะครับหาซื้อได้ตามท้องตลาด
ใช่ครับเป็นเครื่องเทศครับ
อ่าของเครื่องเทศนะครับอันนี้ก็เป็นสมุนไพรโดยรวมของประเทศไทยเรา
ใช่ครับ
ก็จะมีประโยชน์ต่อนกนะครับแต่มีข้อเสียคือถ้าเริ่มแรกห้ามใส่เยอะถ้าใส่เยอะกลิ่นมันจะฉุน
ใช่ครับ
บางทีนกนกจะ
มันนกไม่กินครับ
อ่านกมันยังไม่ยังไม่คุ้นเคย แต่สูตรนี้ก็เหมือนกันนะครับให้ลองทำดูก่อนถ้านกไม่เคยเนี่ยนกมันจะไม่นกมันจะไม่ทานก็ขั้นตอนง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นน้ำเปล่านะครับในภายภาคหน้าอาจจะมีน้ำยี่ห้อ
หงส์หยกแปดริ้วครับ
หงส์หยกแปดริ้วนะ
ครับ ต้องรอ งบจากครูจ้าครับ
ครับผมก็คือขอนอกนอกเรื่องแป๊บหนึ่งคือตอนเนี้ยอ่า เพื่อนจะเห็นว่า ผมกับพี่ไปเนี่ยใส่เสื้อกันอ่าตอนนี้อันนี้เป็น
อ่า อันนี้ เวอร์ชั่นแรกครับเวอร์ชันแรก
เวอร์ชันแรก ที่ผมใส่นี่เป็นเวอร์ชันสองนะครับเดี๋ยวเราจะมีการ
วางจำหน่ายแน่นอนครับคอยติดตามในดูอ่าในกลุ่มของหยกแปดริ้วเรื่อยๆนะครับว่าเราจะโพสต์ขายเมื่อไหร่นะครับ
อ่าจัดจำหน่าย ครับผมในเร็วๆนี้นะ
แน่นอนครับ
อ่าจะมีข่าวดีให้กับคนที่สนใจในเรื่องของเสื้อของกลุ่มหงส์หยกแปดริ้วแล้วก็มีแมสด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็จะมีสินค้าต่างๆมากมายนะครับออกมา ให้เพื่อนๆได้รับชมกันแต่วันนี้เรามาไม่ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาทำอาหารกันเลยอันดับแรกนะครับก็เอาน้ำเปล่านะครับเทเทลง ไป ในขนมปัง
ขนมปังก่อนนะครับ
ครับผม
แล้วก็คนให้ทั่วนะครับ
ก็ใช่ใช่ ก็คือเราก็เทไปนะครับคนไปมีอะไรก็ใส่ไปนะครับ
ทางหน้าโคเทมาให้ขนมปังมันเกิดความอ่อนตัวนะครับ
อ่าครับผม
เพื่อที่ว่าลูกนกจะได้
ทานได้
ทานง่ายนะครับ
อ่า ใส่อีกครับ น้ำมีประโยชน์ต่อนกครับขนมปังก็มีประโยชน์
แต่อย่าใส่เยอะนะครับใส่เยอะแล้วมันจะเละเป็นโจ๊กนะ
ครับผม
เอาแค่พอประมาณนะครับ
มันมาด
อันนี้ ออกกล้องนะครับขอใช้ส้อมนะครับปกติ
จะใช้มือ
มือครับ
<laughs>
ผสมอาหารนกทีนึงก็เสร็จก็มือสีชมพูครับ
ครับผม อ่าอันนี้อันนี้อันนี้เราก็จะเทน้ำไปนะครับแล้วคนไปก็ ถ้าเราทำเองที่บ้านก็คือใช้มือสะดวกที่สุดนะครับก็คือเทน้ำไปแล้วก็เอามือขยำขยำไปเมื่อขนมปังมันนิ่มตัวนะครับเราก็
ใช่ครับ
ทำการ ขอขอเติมเติมน้ำนิดนึงแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวขนมปังมันจะมันจะดูดน้ำก็เดี๋ยวมันเข้าตัวแล้วเดี๋ยวให้พี่ไปตอกไข่ใส่ไปเลย
ใส่
ใส่ใส่ไป
อ๋อ
ใส่ไปในขนมปังเลย
ผมก็จะใส่กระทะอยู่แล้วครับ
ใส่กระทะหนึ่งใส่เราต้องไปหุงข้าวครับ อันนี้ขนมปังก็ประมาณสักสอง
สองขีดครับสองขีดกว่าๆน่าจะได้ครับ
สอง สองขีดอ่า สองส่วนนะแล้วก็ไข่ไข่สองฟองอ่า
อ่า เอาว่ากะพอประมาณนะครับ
ครับผม
ตามความเหมาะสม
ใช่อันนี้พอตอกไข่ใส่ไปแล้วเนี่ยคือทั้งไข่แดงไข่ขาวใส่ไปเลยแล้วก็คนให้มันเข้ากันผมดูท่ามันจะเหลวไป แต่ <laughs> ก็ไม่เป็นไร
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่านกมันจะทานหรือว่าไม่ทาน แต่ขอย้ำว่าอันนี้เป็นสูตรที่ผมทำให้นกกินเป็นประจำนะครับ เป็นเป็นสูตรที่นกกินแล้วเนี่ยก็คือรับประกันได้ว่า นกจะมีสุขภาพที่แข็งแรงโครงสร้างดีตัวใหญ่ อันนี้ก็เป็นเป็นอาหารที่ทำได้ง่ายๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะพลิกแพลงด้วยกับการเพิ่ม ขิงสดลงไปก็ได้ก็คือช่วยป้องกันในเรื่องของ โรคหรือว่าหวัดก็จะทำให้นกเนี่ยก็คือมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนี่ดูสีสันนะครับ แบบว่าน่ารับประทานมากนะครับพี่ไปนี่คือน้ำลายเอือกเอือกเอือกนะครับกั้นใจแทบไม่ไหว มันก็มันก็จะออกเหลวๆประมาณนี้นะครับ อันนี้เราก็จะถ้าเพื่อนมีวิตามิน เพื่อนก็สามารถใส่วิตามินลงไปได้นะครับแล้วแต่ก็คือสูตรใครสูตรมันแต่อันนี้คือเบื้องต้นในการทำวันนี้ผมจะใช้ผงกะหรี่ นะครับหยอด ลงไปพอสมควรเพื่อให้เกิดสีสันเพราะนกหงส์หยกน่าจะชอบ ในเรื่องของของสีสันอันนี้ก็ใส่ไปนิดหน่อย เพราะว่าใส่มากเดี๋ยวนกอาจจะไม่ทาน
มันจะฉุนครับ
ครับผม จริงๆถ้าใส่ถ้าใส่ขิงสดเนี่ย ก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดที่มันเป็นขิงซอยแล้วนะครับเราซื้อมาเราก็มามาหั่นหยาบๆหน่อยหนึ่ง
ได้ครับ หรือว่าจะเป็นพวกผัก
แล้วก็ อ่าใช่ใช่ตั้งโอก็ได้ผักชีก็ได้
อ่าตั้งโอ อ่า กะเพราก็ใส่ก็ได้ครับ
ใช่ครับผม
ของใครของมันเนาะ
ครับแล้วแต่สูตรใครสูตรมันครับ
นี่ถ้าใส่ข้าวโพดนี่ โจ๊กเลยครับ
ครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมายหาได้ตามทั่วไปไข่ไก่ก็มีติดกันทุกบ้านอยู่แล้วบางทีเราซื้อมารับประทานเองก็ เราก็แบ่งเอามาให้นก ก็คืออาหารสูตรเนี่ยเหมาะ ที่จะให้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับเปลือกไข่ที่เหลือเราก็สามารถเอาไปให้นกทานได้เป็นแคลเซียมเดี๋ยว เดี๋ยวให้พี่ไปตักตักใส่ถาดเลยแล้วเดี๋ยวเรา เอาไปให้นกทานกันแล้วเราก็มาลุ้นกันนะครับว่านกจะทานหรือว่าไม่ทาน ก็คือสูตรเนี้ยก็คือ เป็นสูตรที่ช่วย ในการเจริญเติบโตของลูกนกนะครับก็เหมาะสำหรับลูกนกลงรังนะครับนกโตก็คือถ้าให้นกโตเนี่ยคือบางทีมันอาจจะทำให้อ้วนจนเกินไป เดี๋ยว เราไปดูนะครับว่านกจะทานอาหารที่เราสองคนทำกันหรือเปล่า ตะกี้เราก็เอาอาหารที่เราทำไป เอาไปเสิร์ฟนะครับให้กับนกหงส์หยกนะครับเพื่อนๆก็จะได้เห็นแล้วนะครับว่าปฏิกิริยาของนกนั้น ตอบสนองกับอาหารที่ผมทำค่อนข้างที่จะดีเพราะจริงๆแล้วสูตรนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมทำให้นกเนี่ยทานเป็นประจำหรือว่ากินเป็นประจำ แต่สำหรับ เกษตรกรมือใหม่นะครับหรือคนที่ยังไม่เคยทำให้นกกินเนี่ยบางทีอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งเพราะบางทีเนี่ยนกอาจจะใช้ ความคุ้นเคยก่อนบางทีเริ่มแรกเนี่ยนกอาจจะยังไม่ทานแต่มันก็มีเทคนิคง่ายๆถ้านก เราเอาไปวางให้นกแล้วนกมันไม่ทานท่านสามารถเอาข้าวโอ๊ตหรือว่าข้าวรายนะครับโรยหน้าเพื่อเป็นการหลอกนะครับให้มันมากินข้าวโอ๊ตแล้วมันก็จะได้กิน อาหารที่เราทำ ไว้ด้วยนะครับซึ่งอาหารอันนี้ก็ ถ้าคิดเป็นต้นทุนก็ผมว่ามันน่าจะถูกกว่า
ไม่น่า
อาหารไข่สำเร็จรูปนะ
ไม่น่าเกินร้อยหรอกครับ
อ่าไม่น่าเกินร้อย
อ่าไม่น่าเกินร้อยครับ
อันนี้ก็ประมาณสักยี่สิบบาท
ใช่ครับไข่ไข่สองใบก็ตีสักแปดบาท
ยี่สิบบาท แปดบาท ขนมขนมปังถ้าเป็นขนมปังก้อนขนมปังหัวกะโหลกก็ อยู่ปอนด์ละประมาณยี่สิบห้าบาทนะ
ใช่ครับ
ก็ตกอยู่ประมาณห้าสิบบาทนะครับก็สามารถทำให้นกท่านกินได้ ก็เป็นกรงรวมผมว่าก็น่าจะ
ประหยัดเลยเลยครับ
ประหยัดนะประหยัดประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ทำให้นกได้สารอาหารที่ครบถ้วนด้วยเพราะว่าในไข่ก็มีวิตามินนะครับอย่างสมบูรณ์เปลือกไข่เราก็สามารถเอาไปให้พ่อแม่นกที่กำลังจะไข่ทานได้เหมือนกัน
ครับ
อันนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆนะครับที่ทางกลุ่มหงส์หยกแปดริ้วเนี่ยนำเสนอให้กับเพื่อนๆเพื่อที่จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการลดต้นทุนในการเลี้ยงนกหงส์หยก แล้วเราก็จะมีคลิปอื่นๆตามมานะครับไม่ว่าจะเป็น เทคนิคในการให้ผักผลไม้ซึ่งจริงๆแล้วใน เมืองไทยของเราเนี่ยก็มีมีผักมีผลไม้หลายๆอย่าง
อ่าใช่ครับ
ที่นกหงส์หยกสามารถทานได้นะครับยิ่งในหน้าร้อนเนี่ยก็คือ บางท่านอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของนกป่วยนกไม่สบาย
ใช่ครับ
อันนี้มันมีวิธีแก้ก็คือการให้วิตามินซีกับนกหงส์หยกในฤดูร้อน
ใช่ครับผม
ซึ่งวิตามินซีเราก็หาได้จาก
พวกผลไม้ก็จะมีพวกส้ม
พวกผลไม้ อ่าครับผม
อ่า แอปเปิลก็ได้
แอปเปิลก็ได้ใช่ครับแต่ว่าอ่าไม่ว่าส้มไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นส้มหรือว่าแอปเปิลเนี่ยเราก็มีมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการให้นกหงส์หยกซึ่งจริงแล้วเนี่ย
อ่า อ่าครับผม
ทั้งแอปเปิลและ ทั้งส้ม เมล็ดของมันเนี่ยเป็นอันตรายกับนกหงส์หยกถ้าเราจะให้เนี่ยเราก็ต้องเอาเมล็ดของมันออกก่อนนะครับ
ใช่
แล้ว วิธีการให้เนี่ยก็ให้เพื่อนๆไปติดตามในคลิปอื่นๆนะครับก็จะมีคลิปออกมาเรื่อยๆให้เพื่อนๆได้ติดตามกันยังไงคลิปนี้เราก็ต้องขอ
ลากันไปก่อน
ลากันไปก่อนและเดี๋ยวเจอกับผมและก็พี่ไปนะครับในโอกาสต่อๆไปในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้อง สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ